สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มา เราจะมาแกล้งมะนาวให้เขาออกลูกให้เรากินในช่วงหน้าแล้งกันนะคะ อันนี้เขาก็ติดอยู่แล้วเนาะ แต่เขาก็ติดอยู่เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ แต่เราจะให้เขาออกให้มากกว่านี้เนาะ และช่วงนี้เป็นช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ย เป็นช่วงที่เหมาะกับการที่จะ ให้เขาออกลูกเลยค่ะ ก็เริ่มจากการเราต้องแต่งตัวให้เขาก่อนเนาะ <laughs> ตัดใบค่ะ ตัดใบเลยค่ะเพื่อนๆ เราไม่ได้เอากรรไกรตัดต้นไม้มาเนาะ แต่ก็เนี่ยใช้ได้อยู่ เพราะเขามีความบางเนาะ ตัดใบเลยค่ะเพื่อนๆ ตัดใบออกเลย เนี่ยตัดใบเขาออกเลย ตัดได้เลยค่ะ แล้วก็ เมื่อเราตัดใบเขาเป็นที่พอใจแล้วนะคะ คือกิ่งหนึ่งเนี่ยเราจะเหลือไว้เป็นใบเลี้ยงสักสองใบหรือสามใบก็พอเนาะ เนี่ย ใบที่เป็นพุ่มๆกลุ่มๆอย่างเงี้ยตัดเลย นี่แต่ที่ใบถ้าใบที่เขาติดลูกอยู่แบบนี้นะคะ เนี่ยเนี่ยเขาติดลูกอยู่แบบนี้เนาะเราก็ปล่อยให้เขาเลี้ยง ให้เขาเลี้ยงอยู่ แต่ส่วนนี้เราก็ตัด เราก็ตัดออกให้เหลือให้บางที่สุด เนี่ยเห็นไหมคะ เราให้ฮอร์โมนเขาตลอดเนาะ ผสมฮอร์โมนรดน้ำตลอดฮอร์โมนที่เราทำเอง ที่เป็นปุ๋ยน้ำที่เราทำเองเนี่ยเห็นไหมคะ ลูกเขาก็จะสวยแก่แล้วนะเก็บกินได้แล้วนะคะเพื่อนๆน้ำดีมากเลยขอบอก นี่อันนี้ก็ใบเหลืองแต่งให้เขาได้แต่งไปเลยพอตัดใบออก พอตัดใบออกแล้วเราก็ไปบำรุงโคน ไปบำรุงทางรากเขาอะ ไปบำรุงทางรากเขา บำรุงรากก็รู้แล้วนะคะ เนาะก็บอกไปแล้วนะคะแต่สำหรับการบำรุงใบของเขาที่จะให้เขาติดดอก เราก็มี ฮอร์โมนที่จะเอามาฉีดนะคะ พอเราตัดใบเสร็จแล้วเนาะ รดน้ำบำรุงด้วยฮอร์โมนที่รากแล้วเนาะ ซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับฮอร์โมนที่เอามาฉีดเลยนะคะก็คือไข่ ไข่อย่างสองต้นเนี่ยเราจะใช้ไข่หนึ่งฟองใช้ไข่หนึ่งฟองนะคะแล้วก็ผงชูรส ผงชูรสหนึ่งช้อนชา แล้วก็เอ็มร้อยครึ่งฝา นมยาคูครึ่งขวดค่ะ ผสม ผสมน้ำ ผสมน้ำเลยนะคะ ผสมน้ำหนึ่งลิตร ผสมน้ำหนึ่งลิตร แล้วก็เอามาฉีด ฉีดสดเลยนะคะ ฉีดสดเลย ขนาดขวด ขวดประมาณหนึ่งลิตรก็ใส่ไปสองช้อนนะคะ ส่วนผสมที่เราผสมแล้วเนาะ สำหรับฉีดนะคะ ใส่ไปสองช้อน ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ฉีดเลยค่ะ ฉีดให้ทั่ว เป็นการบำรุง บำรุงกิ่งก้านเขา แล้วก็เร่งให้เขาออกดอก และส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่ง เราก็เอามาผสม เอามาผสมน้ำเช่นเดียวกันนะคะ ราดลดลงที่โคนเลยค่ะ เป็นฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนสดนะคะ นี่คือฮอร์โมนสด เมื่อเราฉีด เราฉีดเสร็จแล้ว เราฉีดเสร็จแล้ว ส่วนที่เหลือ ส่วนฮอร์โมนที่เหลือ เราหมักไว้เลยค่ะ หมักไว้เลย เป็น เป็นฮอร์โมน เป็นฮอร์โมน ฮอร์โมนนมสด เป็นฮอร์โมนนมสด ส่วนที่เหลือนะคะ ส่วนที่เหลือจากที่เรามาผสมตอนที่มันยังสดๆอยู่เนาะ ที่เราทำแล้วเราเอามาฉีดเลย แล้วส่วนที่เหลือเราก็หมักไว้เป็นฮอร์โมนนมสดนะคะ หมักไว้ใส่ขวดหมักไว้ แต่อย่าปิดฝาแน่นนะ เพราะว่าเขาจะมีก๊าซ ถ้าเราปิดฝาแน่นอ่ะ เขาจะระเบิดใส่เราได้เวลาเราที่เราไปเปิดใช้ หมักไว้เลยค่ะ หมักไว้สามวัน เราก็มาเอาผสมน้ำ ผสมน้ำฉีดพืชผักได้อีก เป็นการบำรุงแล้วก็เป็นการเร่งดอกของต้นไม้ด้วยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ปุ๋ยฮอร์โมนสำหรับ เร่งให้เขาติดดอกเนาะ เป็นการช่วยเขาอีกทางหนึ่ง นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ เนี่ยใบเยอะมากเลย เนี่ย แล้วใบ พอเราตัดใบเสร็จเราก็ไปบำรุงทางรากเนาะ ใช้ปุ๋ยฮอร์โมนที่เราทำนั่นแหละเอามาลด เอามาลดทางรากเขา เนี่ย เนี่ย เนี่ยเขาก็ออกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราลดฮอร์โมนเขาอยู่เรื่อยๆเนาะ เพื่อนๆมองเห็นไหม เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวหยิบให้ดูเนาะ นี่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  เห็นไหม เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่นี่นี่ เขาก็ออก เขาก็ออกลูกอยู่เรื่อยๆนะ เนี่ย เพราะว่าเราบำรุงรากเขาไง บำรุงต้น บำรุงราก เนี่ยเขาก็จะเริ่มออกดอกเรื่อยๆ แล้วดอกเขาก็สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ เนี่ย ดูเห็นไหม ดอกใหญ่ สมบูรณ์ เนี่ยออกดอกอยู่เรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ติดลูกเล็กๆ ติดลูกเล็กๆอยู่เรื่อยๆ นะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งมะนาวเราจะแพงเนาะ เนี่ยเราก็ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ในช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ย เราก็จะไปได้กินประมาณมีนาเมษา แล้วชุดเนี้ยชุดที่ออกมาก่อนเนี่ยเนี่ยออกมาก่อนเขาจะออกอยู่เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ชุดที่ออกมาก่อนเนี่ย เราก็จะได้กินเรื่อยๆไป ได้เราตัดแต่งช่วงนี้ เราก็จะไปได้กินช่วงมีนา มีนาเมษา นะคะ เป็นช่วงที่มะนาวแพง แต่ปีนี้มะนาวก็ยังแพงอยู่นะคะ ยังลูกละสามบาทอยู่เนาะ ขนาดบ้านนอกบ้านนอกแล้วเนาะ ลูกละสามบาทอยู่ แต่ก็เป็นผลผลิตที่ส่งมาจาก ที่ส่งมาจากต่างจังหวัดนะ ส่วนมากจะเป็นเขาจะเขียนว่ามะนาวบ้านแพ้ว บ้านแพ้วก็สมุทรสาครเนาะ ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่เนาะ แต่ผิวพรรณเขาก็โอเคอยู่เนาะ พอได้ พอได้อยู่ ค่ะ แล้วก็ส่วนโคน ส่วนราก ส่วนรากเขา เราปลูกใส่กระถาง เราปลูกใส่กระถางแบบนี้ แต่เราก็เจาะนะ เจาะกระถาง คือคุม คุมรากส่วนหนึ่งให้ลงดินไป เราจะได้คุมน้ำเขาได้ เราจะได้คุมน้ำเขาได้ช่วงที่ ที่เราจะให้เขาออก ให้เขาออกนอกฤดูเนี่ยนะ เราจะได้คุมน้ำเขาได้ รดน้ำพอประมาณ แต่การ การตัดใบเนี่ย ถ้าให้น้ำเต็มที่ก็ไม่มีปัญหานะคะเพื่อนๆ ให้น้ำเต็มที่ก็ไม่มีปัญหานะ เนี่ยดูสิ เนี่ยเห็นไหม ดอกเขาสมบูรณ์ ติดนะติดหมดเลยนะคะ ไม่ร่วงนะคะเพื่อนๆ เนี่ยดอกเขาจะสมบูรณ์ เนี่ยจะติดหมดเลย ไม่ร่วงเลย เนี่ย เนี่ย อันนี้จัดว่าเขาดกนะ เขาดกนะคะ เพื่อนๆ เนี่ย คนต้นแพรเอาโหระพามา เอามาจิ้มไว้ <laughs> เอาโหระพามาจิ้มไว้ เนี่ยค่ะ มีโหระพา มีใบสะระแหน่ ต้นนี้ก็มีเหมือนกัน ต้นนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ต้นนี้เป็นต้นน้อง เป็นต้นน้อง จริงๆ จะว่าต้นน้องก็ไม่เชิงนะ เขาปลูกก่อนเนาะ แต่ช่วงนั้นเราดูแลเขาไม่เป็น เนี่ย แต่เขาก็ออกลูกให้เรากินนะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ใช้ได้อยู่ แป้นพวง แป้นพวง วันนั้นไปเที่ยวงานเห็นดก ดกวิเศษ ดกพิเศษ เออ ดกพิเศษ เขาก็บอกว่าเม็ดน้อยน้ำเยอะ ผิวนิ่มดีเหมือนกัน แต่เรามีสองต้นแล้วสองต้นนี่ถ้าติดเต็มที่แล้วก็พอกินแล้วเหลือกินแล้วด้วย เนี่ยเนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เห็นไหม ดอกสมบูรณ์ เนี่ย ได้กินแน่นอนค่ะเพื่อนๆนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ เนาะ แล้วก็เป็นความสุข อีกอย่างหนึ่ง <laughs> มีต้นสองต้นเราก็พอกินแล้ว ลูกใหญ่มาก ลูกพริกไทยอะไรลูก ดูสิ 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 ลูกชาย ลูกชาย ลูกชายมาแจม อะไรของหนูอ่ะ อืม เดี๋ยวโดนต้นไม้แม่ ออกไปลูก เดี๋ยวต้นไม้แม่หัก ดูดู ดูดูลูกชายมา มาแจม มาแจม ขุดทำไมอะลูก หนูขุดทำไม น้องพริกไทย อะ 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 ดูสิ ดูสิ คนหล่อมาแจม ไหน พริก พริกครับ หันหน้าให้แม่ดูหน่อย <laughs> ขวิดใหญ่เลย ขวิดใหญ่เลยเพื่อนๆ ดูสิ มาแจม มาแจม มายุ่งกับแม่นะ อะไรมา มายุ่งนะ ไม่ได้มาช่วยนะ มายุ่ง ไป ไปลูกไป ไป ไปครับ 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 ไป ออกไปได้แล้วลูก ไป ไป โดนต้นไม้แม่หัก ค่ะ ก็ มาแชร์ความรู้ มาแชร์ความรู้ให้กันนะคะ แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ ใครมีอยู่ก็ลองทำดูนะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อมะนาวแพงกินเนาะ มีมะนาวกินในช่วงหน้าแล้ง แต่ถ้าทำแบบนี้ทำได้ตลอดเลยนะคะ ทำวิธีอย่างที่เรา เราเอามาแบ่งปันเนี่ยนะคะ ทำได้ตลอดเลย เราก็จะมีมะนาวกินไม่ต้องซื้อเขานะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปเราก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พี่รัก แฟมิลี่ V.1 ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ